เฟส2ครับ เริ่มต้นที่
เฟสสอง
Iron Man 2เอ้ยผิดเฮียมั่ว
อือฮะ สาม
Iron Man 3
Iron Man สาม
ผมเนี่ยมีความรู้สึกแปลกๆกับ Iron Man 3มาผมวางไว้ตรง C ก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรามาคุยกันมันเป็นเรื่องผมว่ามันมีความพิเศษบางอย่างเลยเอาปันก่อนเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับ Iron Man 3ครับ
ผมติ่งตอนแรกผมติ่งหนังเชนแบ็กมานานมาก เออตามเขาตั้งแต่แบบเขายังเขียน Lethal Weapon อยู่แล้วก็เออ
อือฮึ
รู้สึกพอมันก็อย่างที่อย่าง phase แรกเนี่ยมันก็แบบ Marvel มันก็ลองทดลองว่าอ่ะเอาฮีโร่ผสมนู่นผสมนี่
อือฮึ
อย่าง Iron Man 1มันก็คือแจ็คไลออนเขาบอกมันคือหนังแบบแจ็คไลออนเจมส์บอนด์ผสมกับเทคโนโลยีผสมความเป็น
อือฮึ
Marvel เออหรือแบบทอก็จักจักวงวงกัปตันอเมริกาก็อลอง
อือฮึ
<laughs> อินเดียนาโจน
<laughs>
เออ Iron Man 3นี่ก็คือหนัง buddy cop อะหนังคู่หู
ใช่ใช่หนังเชนแบ็กอะ
เออ
<laughs> หนังเชนแบ็ก
เออหนังเชนแบ็กอะ
อืม
ไอ้เหี้ยมีคริสต์มาสมีอะไรเงี้ยมีครบอะนั่นก็เลยเป็นหนังเชนแบ็กที่แบบอยู่ในทำใน
MCU เนาะ
MCU แล้วก็โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เขาก็เล่นหนังเชนแบ็กมาก็คือไอ้ Kiss Kiss Bang Bang
อ่า ใช่ใช่ อือฮึ
ซึ่งตัวละครมันก็เหมือนกันเลยเว้ยมันตัวละครมันก็คือแบบคล้ายๆโทนี่สตาร์ค
<laughs> ลกๆอะลกๆกันเหรอเนี่ย
เออโลก
<laughs> ลกๆพูดมากๆอะ
อืมสไตล์มันก็ประมาณเนี้ยแหละ
เราคิดว่าเรื่องเนี้ยมันหนังมันสนุกเว้ยหนังมันดูสนุกเว้ยแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นหนังที่ค่อนข้าง stand alone กว่าเรื่องอื่นอ่ะมันก็ยังใช้ character arc ของโทนี่สตาร์คที่เริ่มมาตั้งแต่ Iron Man 1แล้วมาจบตรงเนี้ยได้ดีมากเว้ย ถูกป่ะเริ่มด้วยหัวใจไปจบด้วยหัวใจอ่ะแต่ว่าประเด็นคือมันไม่จบตรงนี้ <laughs> มันไปต่ออีกเท่านี้ครับเห็นไหมครับข้างๆเนี่ย
อืม
มันไปต่ออีกเกือบ10กว่าเรื่องเนี่ย คือถ้าตรงนี้มันเป็นตอนจบของตัวละครโทนี่สตาร์คแล้วว่ามันเหมาะมากเว้ยมันเหมือนกับว่าโทนี่สตาร์คมันมี2คนน่ะใน
อืมฮึ
MCU อ่ะ คนเวอร์ชันแรกอ่ะมันจบตรงนี้เว้ย มันคือ Iron Man ในฐานะ
อืม
Iron Man อ่ะมันจบตรงนี้เว้ยอีกอันหนึ่งมันจะเป็น Iron Man โทนี่สตาร์คสายอเวนเจอร์แล้วอ่ะเป็นร่างอเวนเจอร์อ่ะคิดว่าไง
ก็นั่นแหละก็เป็นหนังที่อย่างที่พี่บอกมัน stand alone คือมันจบในตัวเราดูเอ้ยจริงเผลอโผล่มาดูเรื่องนี้ภาคเดียวมันก็ดูรู้เรื่อง
ใช่ใช่
เออก็บอกว่าเออมันเป็นฮีโร่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยแล้วมัน paranoid เออแต่ชอบอย่างหนึ่งชอบที่แม่งเล่นมันต่อจากอเวนเจอร์เว้ยที่แบบมัน
ใช่
paranoid อะ
อ่าใช่ใช่
มัน paranoid เรื่องแบบเออเอเลี่ยนมันจะมาบุกอีกเปล่าวะคือแบบ
เรื่องเอเลี่ยนเนี่ย อืม
โอ้พี่ลองนึกภาพแบบไอ้เหี้ยคนที่แบบอยู่บนโลกเราอย่างเราไม่เคยเห็นเอเลี่ยนมาก่อนแล้วอยู่ดีต้องเอเลี่ยนแม่งบุกมาแล้วไอ้เหี้ยแม่งถล่มโลก
อืม บุกมาแล้วหนึ่งทีมันก็ต้องมาอีกปะวะ
เออ
อืม
เออแล้วแบบแม่งกลายเป็นว่าเหมือนว่าแบบอย่างตัวละครโทนี่สตาร์กมันจะมีอีโก้ของมันถูกป่ะไอ้เหี้ยแม่งคือแบบคนที่ฉลาดที่สุดในโลกแต่แม่งลืมคิดไปว่าไอ้เหี้ยแม่งยังมีจักรวาลอยู่แล้วแบบพอแม่งรู้ว่าจักรวาลแม่งแบบ
อืม อืม อืม
แม่งมีอย่างอื่นอีกอะเออแม่งกลายว่าแม่งเป็นสิ่งที่แบบเล็กมากๆมันไม่ใช่สิ่งที่ฉลาดที่เก่งที่สุดในโลกไงเออภาคนี้แม่งเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
paranoid แม่งเลยสร้างเกาะเยอะมากๆถูกป่ะ
อีโก้แตกไงเพราะอย่างที่เราเคยคุยกันว่าตัวละครโทนี่สตาร์คแม่งเป็นตัวละครที่ อีโก้มันดันด้วยอีโก้นะถูกป่ะแต่ว่า
อืม
มันก็ยังน้อยกว่าอีกตัวหนึ่งที่เดี๋ยวเราไปพูดกัน
อ่า มันก็เลยแบบมันก็เลยสร้างเกาะเยอะๆ
อืม
แล้วภาคเนี้ยมันก็คือการแบบโยนเกาะโทนี่สตาร์ทิ้งไว้คือแบบถ้าโทนี่คือตามประโยคในอเวนเจอร์บอกว่าแบบมึงไม่มีเกาะแล้วมันจะเป็นอะไร
อืม
เอออันนี้มันก็เลยโยนเกาะทิ้งไปเกือบทั้งเรื่องเลยแล้วให้โทนี่แบบ
ใช่
สู้ด้วยโทนี่แทน
อืม
อะไรประมาณนั้น
เนี่ยไม่โยนเกาะทิ้งก็กูรีโมทคอนโทรลในสัตว์50ตัว
<laughs>
เราจุดที่ชอบอีกอย่างของเรื่องนี้คือเนี่ยแหละฉากช่วงไคลแม็กซ์เนี่ยแม่งเจ๋งมากแล้วว่า beat มันโอเคเลย ที่ตอน House Party อ่ะตอน
อืม
House Party สู้กันบนเรือ แม่งเจ๋งตอนที่ช่วยคนบนช่วยคนบนเครื่องบินก็สนุกดี
อ่าฮะ
หนังมาดูเพลินๆน่ะ ความรู้สึกว่าไง ปันคิดว่า ถ้าต้องตัดเกรดตอนนี้จะให้ไปไว้ตรงไหน
อืม
Iron Man 3อ่ะ
ตอนนี้ให้บี
สนุกกว่า Iron Man 2ใช่ไหมดีกว่าป่ะ
สนุกกว่าดีกว่า
ดีกว่าทอป่ะ
ดีกว่าดีไม่คือบีเอาไว้บีกัน
งั้นไปอยู่ B เอองั้นไปอยู่ B ก่อนเราว่าเราไม่ค่อยซีเรียสอะเรื่องแมนดารินแต่เรารู้สึกว่ามันแบบมันรู้สึกแปลกๆอะมันเป็นความรู้สึกที่มันแปลกๆเว้ย
อ่า
แต่ว่ามันก็ยังแบบไม่ได้แบบขนาดนั้นสำหรับความรู้สึกส่วนตัวนะ
อือฮึ อืมผมโอเคเอ้ยจริงผมโอเคกับแมนดารินนี่เป็นแมนดารินเกย์นะแต่คือแบบ ไม่ค่อยเฉยๆแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคกับไอ้แมนดารินที่แบบอีตัวนั้นอะ
ใช่ที่มาบอกว่า
กายเพียสอะ
ไกเพียสเป็นแมนดารินใช่ไหม
แล้วมันก็ค่อยแก้ทีหลังก็เอาใส่เป็น one shot มาแทน
คิดว่าแมนดารินจะออกในเรื่องหนังเอเชียป่ะไอเรื่องแรกอะชางจี้อะชางชี่อะเออ
ว่าเฮ้ยยังมีแมนดาริน ซังชีอา มันก็ต้องมีป่ะเพราะว่ามันชื่อหนังอะ The and the Legend of Ten Ring แล้วก็นั่นอะ
เออ
เหลียงเฉาเว่ยเป็นแมนดาริน
โอเค
เออมันบอกไว้แล้วว่ามันมี
งั้นไว้ตรง B นะต่อไปครับ Thor The Dark World
แล้วเรื่องนี้เราต้องพูดกันอีกเหรอครับ
เจิมป่ะเจิมเรื่องแรกป่ะ
เจิมเจิม
เจิมครับ
กดมันลงกดมันลงเลย
เจิมไปอยู่ในถังขยะครับคือเป็นหนึ่งในหนังที่เหี้ยที่สุดของ
เออ
MCU อ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลยเว้ยมันมีความเท่อย่างหนึ่งคือดีไซน์เท่เว้ย
อือฮึ
Dark Elf แม่งเหมือนเทเลทับบี้แบบผีอ่ะแม่งชอบมากเลยแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยไม่มีประโยชน์กับ MCU เลยไม่ว่าจะเป็นตัวละคร ของ arc ของแบบตัวละครในฝั่งทอด้วยกันหรือว่าตัวละครของใน MCU ในแบบเนื้อหาของ MCU รวมๆอ่ะแม่งไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นมาเลยอ่ะหนังก็แบบ เฉยๆดูผ่านๆคือไม่มีก็ได้อ่ะ
หนังแม่งเล่นมุกซ้ำอ่ะ
เออ
มุกโลกิตายเหี้ยแบบกี่ร้อยรอบเบื่อ
ใช่ คือหนังเรื่องอื่นอ่ะมันอาจจะมีเรื่องที่เหี้ยกว่านี้เว้ยแต่ว่าเรื่องนี้มันไม่มีหนังมันไม่มีเรื่องที่ดีเลยอ่ะคือหนังเรื่องอื่นเนี่ยมันอาจจะมีจุดที่มันไม่ค่อยโอเคใช่ป่ะแต่ว่ามันมีบางส่วนมาคอยดึงไอ้ที่นี่ไม่มีอะไรดึงเลยไม่มีอะไรที่แบบเจ๋งๆเลยอ่ะต้องพูดอีกไหมเรื่องเนี้ย
ไม่ต้องพูดแล้วเสียเวลาข้าม
ต่อไปครับ
ไม่ใหญ่ดี
กัปตันอเมริกา Winter Soldier บางคนเนี่ยก็จะไว้ตรง A เว้ยบางคนก็จะไว้ตรง B บางคนก็จะไว้ตรง C เว้ย ปันเนี่ยเป็นฝั่งไหน
มันมีคนไว้สี่ด้วยเหรอ
อาจจะมีเว้ย
มีคน B B B ผมว่ามันไม่ถึง A อ่ะ มันดีมันดีนะ
ไม่ถึง A อยู่แล้ว ไม่ถึง A
แต่มันไม่ถึง A
เราชอบความที่เขาประยุกต์อะเห็นไหมสูตร Marvel อีกแล้วเว้ยทำหนังแบบแนวหลายๆแนวไว้ในโลกเดียวกันแต่ก็ยังคงความแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเว้ยคือเรื่องนี้ทำได้ดีตรงนี้
อืม อือฮึ อือฮึ
แล้วก็เราคิดว่าเรื่องนี้อีกอย่างนึงที่ทำได้ดีมากคือเป็นการทำให้พัฒนา character ตัวประกอบให้มันกลายเป็น character จริงๆให้มันเป็นแบบตัวละครหลักอะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบล็กวิโดว์นิกฟิลลี่ไอ้เหี้ยฟอลคอนเงี้ย
อือฮึ
หรือแบบบักกี้กัปตันอเมริกา
อืม
มันจะตอนแรกเราจะรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยเด่นเว้ยถูกป่ะมันไม่ค่อยแบบมันดูแบบ
อืม
one note มันดูเป็นตัวละครที่แบบ ตรงทื่อๆอะตอนนี้มันเริ่มมีมิติมากขึ้นหลายๆตัวเลยอะเรารู้สึกว่าคนมันจะมาเริ่มมาชอบแคปกันภาคนี้เว้ยเพราะว่าภาคตั้งแต่ภาค
อืม อืม
อาหลองกับภาคกับอเวนเจอร์เขาเป็นตัวละครที่แบบมันทื่อไปอะถูกไหม
คือ character ของกัปตันอเมริกามันหยุดพัฒนามาตั้งแต่ภาคแรกอะคือมันจบที่ว่ามันจาก
ใช่มันคือเป็นตัวเดียวกันเป็นแบบ
ตัวเล็กแล้วก็กลายเป็นกัปตันอเมริกาแล้วมันก็หยุดอยู่ตรงนั้นมาสักพัก
ใช่ มันมาตรงไปมันมาพัฒนาอีกทีตรงภาคนี้ที่แบบเอาอีเหี้ยแบบสิ่งที่เขาเชื่อว่าเขาทำถูกแม่งคือผิดเหรอวะแล้วก็ต้องแบบเขาเริ่มแบบมีความสงสัยในรัฐบาลมากขึ้นว่าแล้วเขาก็เลยแบบ
อ่า อือฮึ
ไอ้เหี้ยมันต้องทำอะไรคือการทำดีทำสิ่งถูกต้องจริงๆอะไรแบบเนี้ยคิดว่า มันเป็น arc ที่ใช้ได้เลยสำหรับกัปตันอเมริกา เจ๋ง
โอเค
B
เจ๋งแต่คือมันก็ยังมีความเนี่ยเดี๋ยว บ่นส่วนตัวก่อนที่มันยังไม่ถึง A
อือฮึ
ความจริงจะถึงแล้วแต่คือเรารู้สึกว่าแบบ ด้วยความที่มันยังต้องเป็นหนัง Marvel อยู่มันค่ามันใจร้ายกับตัวละครมากไม่ได้หรือมันปรับ
อ่าใช่ใช่
อะไรปรับเปลี่ยนเยอะมากไม่ได้ไง
อืมอืม
อ่าในที่สุดอะอย่างแบบนิกฟิลลี่อะตัดตายไปเลยก็ได้เพราะว่าถูกว่าพี่เพราะว่าชิลมันก็ไม่มีแล้ว
อืม ใช่จริงๆไม่จำเป็นต้องมีแล้วเว้ย Nick Fury อ่ะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีเลย
เออ แล้วดีก็แบบพลิกกลับมาอ้าวนิกฟิลลี่ไม่ตายนะครับอะไรเงี้ยหรือว่า
เออ
หรือเรารู้สึกว่าแบบน้ำหนักความเป็นแบบเฮ้ยสุดท้ายแบบชิลแม่งคือแบบไฮด้า
อืม
ที่แบบแทรกซึมมาแล้วผสมมามันแบบน้ำหนักมันยังแบบ มันไม่มากพอในตอนท้ายคือแบบ คือตอนเฉลยมาก็เวอร์นะแบบไอ้เหี้ยชิลแม่งคือแบบ
อืม อืม
แม่งมีไฮด้าแทรกอยู่อะไรประมาณนี้
อืม
เออแต่ก็แบบ แต่พอเราดูจบเราก็แบบไม่รู้สึกอะไรกับมันมาก
แต่เราคิดว่ามันดีนะเว้ยตรงที่ว่าหนึ่งอ่ะพอมันไม่มี
เออ
SHIELD แล้วอ่ะมันเป็นการ set up ว่าไอ้เฮีย SHIELD แม่งเป็นภัยใช่ไหมทีเนี้ย
อือฮึ
ประเด็นของ เพราะว่า SHIELD มันเป็นหน่วยที่จัดตั้งอเวนเจอร์ถูกป่ะหลังจากนั้นมันเลยกลายเป็นว่าอเวนเจอร์มันเป็นภาระของรัฐบาลแทนเว้ยซึ่งมันจะนำไปสู่
เออ
Civil War ถูกป่ะนำไปสู่ Age of Ultron แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ หนึ่งเราไม่ได้ดู Agent of S.H.I.E.L.D. เว้ยมันอาจจะมีผลใน Agent of S.H.I.E.L.D. ก็ได้หรือว่ามันจะมา carry ข้อมูลตรงนั้นต่อก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ดูเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคิดว่ามันเป็นการทำให้อย่างที่บอกเว้ยพอบอกว่า
อือฮึ
SHIELD มันเป็นภัยใช่ป่ะมันต้องมีคนมา step up แทนที่เว้ยซึ่งสิ่งที่รัฐบาลเลือกจะทำก็คือจัดตั้งคนมาดูแลถูกไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นสิ่งที่โทนี่สตาร์กอะ
อืม
reaction ของโทนี่สตาร์คคือเขาต้องมา step up แทนเป็นเหมือนกับว่าเป็น stand-in แทนนิกฟิลลี่อะ ซึ่งมัน
อืม
เป็นสิ่งที่แบบ พี่คิดว่ามันรู้สึกได้ตั้งแต่ภาคนี้เป็นต้นไปเว้ยเหมือนกับว่าตัวละครนิกฟิลลี่อ่ะที่มันเป็น อย่างนั้นน่ะมันถูกแทนที่ด้วยตัวละครโทนี่สตาร์คแทนในเรื่องหลังๆเห็นป่ะมันจะมีพวกแบบในสไปเดอร์แมนบ้างเหอะหรือว่าในแบบ
อืม
ในเวนเจอร์ภาคต่างๆที่แบบเฮียมีอะไรก็แบบเป็นของของสตาร์คหมดเลยอะไรแบบเนี้ยคิดว่าไง
โอเค B ถูกไหมครับไปตรง B
B ครับ
โอเคเคาะ
จบนะเคาะไป
อือฮึ
การเดียน
Guardian
มาอีกแล้วสูตรเดิมเปิดโลกใหม่แล้วว่าการเดียนน่ะควรจะอยู่
A
A เว้ย เราชอบการเดียนมากๆแต่ว่ามันมีโอกาสที่อาจจะลงไปอยู่
ครับ
B ด้วยเหตุผลที่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อเราคิดว่าหนังเจมกันแม่งเรื่องเนี้ยมันเหมือนกับ
อืม
set standard หลายๆอย่างใน MCU ไม่ว่าจะเป็น standard ของแบบ direction ของ cosmic ถูกป่ะ direction ของแบบโลก cosmic ข้างบนว่าแบบเฮ้ยจะเอาไปทางทิศทางไหนดีถูกไหมแล้วก็ จังหวะมันมี impact กับการทำหนังบางอีกเว้ยคือไอ้เหี้ยการเอาเพลงเก่ามาใช้อ่ะพอ เริ่มมีเพลงเก่ามาใช้แล้วอ่ะมันก็เหมือนกับว่ามันการเป็นผู้นำเทรนอ่ะผู้นำเทรนการใช้คือหนังเรื่องอื่นๆมันก็เอามาเริ่มมาใช้ตามหลายเรื่องนะถูกป่ะ แล้วเราคิดว่า มันเจ๋งตรงที่ว่าเขาสามารถ introduce ตัวละครที่เราไม่รู้จักแล้วมารวมกันได้แบบ Avenger เลยอ่ะ แล้วมันแบบเคมีมันได้อ่ะ
ก็ใช่คือแบบพี่ก่อน Guardian ออกคือแบบไม่มีใครรู้จัก
ใช่ไม่มีใครรู้จักตัว
มันเลยสักคน
แต่ตอนนี้ถามใครก็ต้องรู้ก็รู้จักถ้าสมมติคนดูหนังสามารถนึกออกว่าตัวไหนเป็นตัวไหนอ่ะ
เออ อือฮึ แล้วก็พวกแบบ setup แบบโลกของมันนะโลกของ Guardian นะ
อือฮึ
เออเรารู้สึกมันเจ๋งคือพวกดีไซน์ยานพวกแบบดีไซน์อะไรทุกอย่างอ่ะเอออย่างของแบบ อย่างพวกโรแนนอย่างเงี้ย
อืม
เรารู้สึกว่ามันจะเป็นแบบมันเหมือนกระดองอะ พวกเกาะพวกกระยานทุกอย่างมันเหมือนเป็นกระดองเล็ดเออ
อืม มันจะเป็นเกราะๆเว้ย ใช่ไหม
เออมันจะไม่ดูแบบ เออมันจะไม่ดูมันจะดูแบบเอกลักษณ์ของมันเลย
อืม
แล้วก็แบบพวกแบบ
อย่างโนวา
เออ
พวกโนวาคอก็เป็นแบบแหลมๆไปเลยเนาะแบบเฉียวๆไปเลย
แล้วมันดูก็อย่างที่แล้วก็อย่างที่พี่บอกว่ามันเซตโลกแบบโลกนอกโลก ของ Marvel
อือฮึ
ก็พอมาดูเรื่องอื่นอะอย่างแบบทอแร็กนาร็อกเนี่ยเรารู้สึกว่ามัน influence มาจาก Guardian เยอะมากเพราะแบบสีสดๆตัวละครแต่งสีแบบจับไปตัวหนึ่งเลยก็สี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 
อือฮึ ใช่ใช่ ประมาณนี้แล้วกัน
ประมาณ
แล้วอย่างนี้ทำไมมันถึงควรอยู่ A ไม่ใช่กัปตันอเมริกาไม่ใช่ Iron Man 3ไม่ใช่ Winter Soldier เราคิดว่ามัน complete นะหนังมัน complete ตัวเองได้อะมันแบบมันไม่จำเป็นต้องดูเรื่องอื่นมาก่อนมันอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่จำเป็นต้องบอกว่าอยู่ใน MCU ก็ดูได้อะถูกไหม
มันเหมือนเนี่ยพี่มันเหมือน Iron Man ภาคแรกอะ คือ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันดูสมบูรณ์ในตัวมันเองแต่มันก็คือสร้างมันก็เป็นรากฐานให้แบบ
เรื่องอื่นๆต่อนะ
จักรวาล Marvel ต่อไปอีกได้ ต่อ
Avenger 2 Age of Ultron คิดว่าไง
เฮ้อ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 ฉันก็ดูได้อะแต่ตอนดูก็ง่วงนะ แล้วให้ดูอีกรอบคือถ้าไม่ใช่เคเบิลโผล่มาก็แบบก็จะไม่ดู
ง่วงง่วงจริง
เพราะขี้เกียจ
ดีไหมถ้างั้น
ไม่ค่อยดีดีมันหรือว่าแรงดีหรือหนังดี
แรงดีดิ ให้เกรดดีอ่ะ
แรงดีอ่ะเอาดีไป
พี่ว่าให้เกรดดีเว้ย คือหนังมันเท่เว้ยมันมีความแบบมันหนึ่งมันแสดงให้เห็นว่าอเวนเจอร์มันเริ่มทำงานเป็นทีมแล้วเว้ยมันจะเริ่มมีท่า combo อ่ะคือมันเจ๋งเว้ยถูกป่ะ
อ่า อืม
แต่เรารู้สึกว่าหนังมันไม่ค่อยมีสาระเว้ยหนังมันไม่ค่อยแบบ อยู่ดีๆตัวโกงมันก็โผล่มาแล้วก็สู้กันแล้วก็จากไปแบบ
อืม
หืมแบบฮึมฮึมอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบหนังมันเหมือนกับว่ามันเริ่มเอา set piece มันเริ่มหนัก set piece อ่ะ เริ่มแบบมันเริ่มมีความ
อืม
Fast and Furious ที่แบบ เหมือนกับเขาคิดอยากทำ set piece นี้เนื้อเรื่องมันเลยตามไปหา set piece อ่ะแล้วประเด็นตรงที่ว่าไอ้เหี้ย set piece กลางเรื่องแม่งเสือกสนุกกว่า set piece ที่มันควรจะดีที่สุดในเรื่องคือตอนท้ายอ่ะไอ้เหี้ยตอนฮักสู้กับ
อืม
Iron Man แม่งสนุกสุดเลยแต่กลายเป็นว่าไอ้เหี้ยตอนท้ายตอนมันสู้กับกองทัพหุ่นหมื่นล้านตัวกองทัพ
อืม
CG อ่ะแม่งไม่สนุกเว้ยแม่งคือแบบมันเห็นความเท่ความอลังการอ่ะแต่ว่าแบบ มันไม่ค่อยมีแบบอารมณ์ร่วมอ่ะ
ใช่คิดว่าก็คิดประมาณนั้นแหละ แล้วก็ subplot มันเยอะอะ subplot อะไรก็ไม่รู้อะเยอะมากแล้วก็แบบ
ใช่
อะไรวะนิมิตทอ
ถอยแช่น้ำเหี้ยโคตรไร้สาระเลย
แล้วก็ เออทอแช่น้ำ
คือตอนแรกก็คือมันคือตอนนั้นน่ะมันก็ไม่ค่อยไร้สาระหรอกเพราะว่าเรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรต่อใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องต่อแน่ๆปรากฏว่าไม่ได้เอามาใช้ถูกป่ะเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้คิดเว้ยว่าจะเอามาใช้จะทำอะไรบ้างดีอยู่ตรงดีไปไหมถ้างั้น
เออ เออดีไปไอ้แล้วเรื่องเนี่ยอันเนี้ยรู้สึกว่าแม่งมีปัญหาแล้วก็แม่งดูเป็นปัญหายันจบอะเรื่องนั่นอะบรูซแบนเนอร์กับนาตาชา
อ๋อเออตกลงจะแบบสุดท้ายคือเราเห็นตอนจบมาแล้วถูกป่ะสุดท้ายมันก็ไม่ไปจนสุดเนาะถูกไหม
เออแม่งดูแบบ ใช่ แม่งก็แบบเหมือนตัดจบอะ
เออเหมือนจับจบตรงภาคนี้ป่ะแต่จบตรงภาคเนี้ยแบบอ้าว
ก็มีภาคนี้อันแรกแล้วก็สุดท้ายเลย
ใช่เหมือนไม่ได้เหมือนไม่ค่อยคุยกันน่ะเหมือนแบบมันซึ่งมันก็จริงเว้ยเพราะมันเปลี่ยนทีมสร้างถูกป่ะ
อืม ใช่
เออมันกลายเป็นสายรุโซแทนแล้วมันไม่ใช่วีดอนแล้วอ่ะ มันก็เหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบเวลาเราอ่าน
อืม
comic แล้วเขาเปลี่ยน writer อ่ะ ไอ้ story arc ที่เขาเซตมาบางอันมันก็ไม่ได้ใช้อ่ะแล้วก็ทิ้งไปอะไรแบบนี้เนาะต่อนะต่อไหม
ต่อต่อ
Ant-Man
อันนี้สุดท้ายของเฟสสองแล้วปะ
ใช่ของ phase 2แต่ว่าเราทำ Civil War ด้วยเลยไหมเพราะว่า phase 2เหมือนหนังมันน้อยอ่ะแล้ว phase 3หนังมันเยอะ
ได้ได้
อ่ะอย่างงี้เราพูดถึงตอนนี้คือตอนนี้เราจัดอันดับมาทั้งหมด3 6 9 12เราจัดมา12เรื่องแล้วเว้ยมันเหลือครึ่งนึงอ่ะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราทำจนถึงจุดหนึ่งไหมเราค่อยหยุด
เดี๋ยวเราค่อยพูดถึง
เกินเลยเฟส2 มาหน่อยนึง
อ่าอันนี้เราจะถึงไหนดีเราเอาจบที่ Doctor Strange หรือเราจะจบที่สไปเดอร์แมนหรือการเดียน
จบ Far From Home ไหมจบ Far From Home ไหมถ้างั้น
ได้ได้ได้เอาสิ
เออเราจบ Far From Home เนี่ยเพราะว่าเป็นแบบเป็นเรื่องใหม่เนาะ
เออไม่แต่คือหลังๆเราจะไม่ค่อยมีอะไรให้พูดนะ
หรือจบ Ragnarok
โอ้ยเยอะไปเยอะไปแล้วเฟสสามเราจะ
อ่ะงั้นจบ Far From Home แล้วกันเพราะว่ามันไหนๆก็น่าจะงั้นละ Civil War
เออ
หรือ
Civil War
กัปตันอเมริกา3 Civil War ใช่ไหม
อืม
มันเป็นกัปตันอเมริกา3ใช่ไหมถูกป่ะ
อ่ะฮะ
หรือ Avenger 2.5 คิดว่าไงครับ
หรือเป็นหนัง ชอบครับ ก็คือตอนแรกก็บอกว่าชอบ
เราอะไม่ชอบเราอยู่ในทีมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เว้ยไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ คือถ้าเทียบอะ
อ่า
ปลื้ม Winter Soldier มากกว่า
อืมผมปลื้ม Civil War มากกว่า
เรารู้สึกว่า Civil War มัน set up มาใหญ่แต่ทำเล็กอะแต่ซึ่งมัน effective เว้ยแต่กลายเป็นว่ามันรู้สึกแปลกๆเว้ย เหมือนกับว่าตัวละครมันเถียงกันเรื่องแบบ
อืม
เรื่องอุดมคติเรื่องอะไรแบบนี้ใช่ไหมเรื่องแบบเรื่องงานอะคือมันเถียงกันเรื่องงานอะถูกป่ะเรื่องแบบความคิดเห็นงานทางการเมืองอะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายมันจบเรื่องแบบเจ้าข้าพ่อข้าก็เลยแบบอ้าวแต่มันสนุกเว้ยกลายเป็นว่าเรา
อืม อืม
enjoy กับเจ้าข้าพ่อข้ามากกว่าเว้ย
อืมเพราะว่ามันไม่เล่นอะไรต่อว่ามันไม่เล่นเกี่ยวกับแบบ
เออ ตอนมันสู้กันอะตอนมันสู้กันตอนสนามบินอะมันดูเท่เว้ย แต่มันก็เฉยๆอะเราชอบตอนที่มันสู้กัน3คนแบบ
อืม
ในบังเกอร์มากกว่าไอ้ Iron Man กัปตันอเมริกาแล้วก็บักกี้สู้กันอะไอ้เหี้ยแม่งโคตรเท่อะตอนนั้นอะแล้วพอเราเห็น
อืม อ่าต่อ
อะไรอะพอเรามันอาจจะเท่ตอนแรกเพราะแบบเราอาจจะยังไม่เคยเห็นอเวนเจอร์ที่มีขนาดเยอะขนาดเนี้ยถูกป่ะแต่พอหลังจากเนี้ยพอมันมี The Infinity War แล้วอะ มันหายไปเลยอะถูกป่ะเรื่องนี้มันคือแบบไอ้เหี้ยโดนตัดเกรดลงทันทีอะ
อืม
คือเราอะตอนดู Civil War ครั้งแรกอะชอบเว้ยคิดว่าถ้าสมมติว่าให้จัด
อืม
list ตอนออกจากโรงคงให้แบบ A B อะถูกป่ะ
อืม
แต่พอยิ่งดูหลายๆรอบอะแม่งยิ่งเหี้ยเว้ยไม่รู้เป็นไรฟันว่าไงสำหรับ statement นี้
ผมชอบ
ที่เรารู้สึกว่า
คือตอนแรกอะแต่ก็คือก็มีลงมาบ้างดูรอบสองรอบสามก็ลงมาบ้างแต่ก็ยังไม่ถึงกับแบบลงไปเยอะคือตอนดูครั้งแรกคือ A ดูไปเรื่อยก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังอยู่
อืม
B อยู่ เพราะเออก็อย่างที่พี่บอกว่าคือมันเปิดด้วยถูกว่ามันเป็นเปิดด้วย
อืม
statement ว่าแบบ ฮีโร่มันควรแบบ ควร register ไหมควรแบบ
มัน
อืม
คงมีการดูแลหรือเปล่ามันต้องมีคน
อืม
ข้างบนคอยดูแลคอยอนุมัติหรือเปล่าว่าถ้าทำแป๊กขึ้นมาใครจะรับผิดชอบถูกป่ะ
อืม แล้วก็คือแต่การว่าสุดท้ายแม่งจบด้วยแบบ emotional ส่วนตัว
<laughs> สรุปอ้าวสรุปมึงตกลงมึงไม่ได้เถียงกันเรื่องอุดมการณ์หรอไอ้สัตว์
เออ เออ ผมว่าโอเคกว่า comic นะคือตอนอ่าน comic มันก็แบบมันก็รู้สึกมันไม่จบเหมือนกันปะคือมันก็เหมือนแค่เปิด
Civil War Comic มัน เท่
Civil War
มันเท่อย่างเดียวเว้ยมันไม่สนุกเว้ยมันไม่ดีขนาดนั้นเว้ย
เออมันแค่แบบมันเท่
มันเท่เว้ยมันเท่จริงๆเว้ย
หน้าเดียวอ่ะ มันเท่หน้าที่แม่งมายืนประจันหน้ากันอ่ะอันนี้มันก็คล้ายๆกันแต่เรารู้สึกว่ามันลงดีกว่าเพราะว่า คือปัญหามันเหมือนปัญหาโลกแตกที่มันไม่สามารถจบลงได้อะเออถูกว่ามันไม่มันเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นหนัง Marvel มันต้องแบบสุดท้ายมันต้องจบในเรื่องถูกป่ะพี่
อืม
แต่ถ้า Civil War แล้วพี่เล่นประเด็นเรื่องการควบคุมฮีโร่อะเออแม่งไม่มีทางจบได้ในเรื่องเดียวมันต้องต่อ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 เยอะมาก
อืม
เออเรารู้สึกว่าแบบการ พลิกกลับมาให้มันเป็นเรื่องแบบส่วนตัวแล้วสุดท้ายก็แบบก็แค่งอนๆกัน ต่อยกันแล้วก็จบที่งอนๆกันมันแบบมันเป็นทางลงที่โอเคที่สุดสำหรับหนังที่จะจบในเรื่องเดียวแล้วก็เอาจริงๆอ่ะเพิ่งมาแบบมันนึกขึ้นได้ว่าแบบไอฉากสนามบิน Civil War เว้ยเฮ้ยใช่ฉากฉาก Civil War แม่งเหมือน Endgame เลยเว้ยนี่เราจะ spoil แอบ spoil part Endgame เลยไหมครับว่าแบบ
ก็ไม่เป็นก็เขาดูกันหมดแล้วปะวะคือถ้ายังไม่ได้ดูไม่ต้องมาดู list หรอกถูกป่ะ
ว่าเรา เฉยๆ ไม่ ได้หมายถึงว่า spoil ไม่หมายถึงว่า spoil Endgame หมายถึงว่า spoil reaction เราที่มีต่อ Endgame
ความรู้สึกเหรอ โอ้
เออ ก็เรารู้สึกว่ามันเท่ตอนที่แม่งยืนประจันหน้ากัน
แต่พอสู้กันแม่งไม่เท่แล้วเว้ย
แต่แม่งสู้กันแม่ง ไม่เท่แล้วคือมันก็ดูได้นะแต่มันก็แบบไม่ได้แบบว้าวแบบรอบแรก
งั้นคิดว่าควรจะตัดเกรดไว้ตรงไหนดี
B B
B C
ผม
เฮ้ยแป๊บนึง
B
B เหรอ
ผมใช้อำนาจเออ
อำนาจอะไรวะ
ผมจะให้ B
ให้ B ไปก่อนก็ได้เดี๋ยว
ผมใช้อำนาจ เออเฮ้ยผมมีข้อหนึ่งที่คุณจะต้องให้
เราปัดลง
B เว้ย
ทำไม
Black Panther
ก็จริง Black Panther เราว่า introduce ได้ดีนะ
เออ
โอเคไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ ถ้างั้น ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็มีเรื่องมาเตะ เอางี้ก่อนแล้วกัน
ไม่
ต่อไปครับ
เออเออ
Doctor Strange
Doctor Strange
มาอีกแล้วหนังมันคือ Iron Man remake ป่ะวะ
เออมันคือ
อารมณ์ Iron Man remake อะ
ไอรอนแมน ใกล้เคียง
แต่
หนังฝึกว่าหนังแบบ
ใช่หนังฝึก
ไต่เต้า
แต่มัน extreme กว่าเว้ยมันเป็นอย่างที่ ไอ้เหี้ย Doctor Strange นี่มันมนุษย์อีโก้จริงๆนะเว้ย
เออ
คือมันเจ๋งอะเราว่ามันเจ๋งกว่าโทนี่สตาร์กอะ ตรงที่แบบหมายถึงเชิงอีโก้นะแม่งแบบแม่งบ้ากว่า
อ่ะฮะ
คือแม่งไอ้เหี้ยแม่งเป็นหมอมึงเป็นหมอมึงเป็นหมอเทพแล้วนะเว้ยมึงเป็นแบบศัลยแพทย์แบบอันดับต้นๆของโลกใช่ไหม
อืม
แล้วพอมือมึงหักอะ
อืม
มึงทำอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงมาฝึกวิชาเป็นจอมเวทแล้วไอ้สัตว์มึงเก่งอีกโอ้โหมึงเก่งไปไหนเนี่ยเหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยคือ Doctor Strange แม่งคือเด็กคิซุงิที่แบบนิสัยเหี้ยกว่า
แม่งคือ
แม่งเก่งทุกอย่างแล้วแบบ
ใช่ แล้ว character arc การเรียนรู้ของตัวละครคือมันไม่มีเว้ย
เออ
มันไม่ได้เป็นแบบ
<chuckles>
ไอ้เหี้ยตัวละครที่แบบเหมือนโทนี่สตาร์คใช่ป่ะอีโก้จัดๆพอตกลงมาจากที่สูงอ่ะคนอยู่ที่สูงตกลงมาจากที่ตกลงมาต่ำอ่ะมันจะเริ่มเข้าใจคนข้างล่างแล้วก็แบบ
อืม เออ
เห็นคุณค่าของมนุษย์มากขึ้นอะไรแบบนี้ป่ะอารมณ์โทนี่สตาร์คอ่ะแบบอยากทำดีเหี้ยแบบนี้ใช่ไหมขึ้นมาเรื่อยๆถูกป่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย Doctor Strange ไม่ใช่ Doctor Strange เมื่อคือมึงอยู่ที่สูงเว้ยมึงตกมาปุ๊บมึงบอกไอ้สัตว์กูจะกลับไปอยู่ที่สูงแม่งไปหาทางขึ้นทางใหม่เว้ยแล้วแม่งก็ขึ้นไปอยู่ใหม่อีกรอบนึง
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งสูงกว่าเดิมเลยนะ
แล้วมันสูงกว่าเดิมอีกคราวนี้อีโก้มึงพุ่งกว่าเดิมเลยโอ้โหตอนแรกมึงเป็นหมอเทพเฉยๆเว้ยไอ้เหี้ยตอนนี้มึงมาเป็น
<laughs> เออ
คนพ่อคนแม่จอมเวทละ ไอ้เหี้ย
<laughs>
แต่มันเจ๋งเว้ยมันสนุกเว้ยมันสนุกตรงที่ดู คือเราเข้าใจเว้ยเพราะมันแบบไอ้เหี้ยมึงเอาเบเนดิกมึงมาเล่นน่ะอารมณ์แบบเดียวอารมณ์เดียวกับเชอร์ล็อกอะ แบบช่างแม่งมนุษย์ไอ้สัตว์
อืม
ถูกป่ะ
<chuckles> เอ
ซึ่งสนุกดีสนุกชอบการดีไซน์ของเรื่องนี้ทุกอย่างเลยเว้ยไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ character ดีไซน์แบบดีไซน์การใช้ท่าดีไซน์ set piece ที่แบบเป็นตอนนี้หลังจากนี้ไอ้เหี้ยเวทมนต์แม่งก็ใช้ประมาณนี้หมดแล้วถูกป่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็แบบ Endgame อ่ะไอ้เหี้ยตอนองค์สามอ่ะไอ้เหี้ยมึงเท่เว้ยมึงชนะด้วยกันกวนตีนเว้ย มึงชนะแบบมึงชนะทางกฎหมายอ่ะไอ้เหี้ย
เออ ไม่สู้อ่ะ มันไม่สู้อ่ะ
มึงแบบเหมือนมึงเอากฎมาสู้กันเนี่ยแบบอ้าวไอ้เหี้ยเหมือนแบบคนฉลาดมาหาช่องโหว่อ่ะแบบเอ้ยเหี้ยแม่งเจ๋งว่ะ
เออ
บอกกูสู้มึงไม่ได้อ่ะ แต่ว่ามึงก็ชนะกูไม่ได้เหมือนกันมึงจะยอมถอยปะล่ะ
<laughs>
<laughs> เหี้ย
เออแล้วพอเอาจริงๆอะแล้วก็อย่างที่ เราไปดูรอบสื่อด้วยกันวะด็อกเตอร์สเตน
ใช่ ใช่
ใช่ตอนแรกผมมาผมด่ายับเลยกดยับเลยไอ้เหี้ยหนังยังเหี้ยเหี้ยมาก
ใช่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  ตอนแรกเราก็ไม่ชอบเหมือนกันเว้ยตอนแรกเราก็ไม่ค่อยชอบแต่ว่าพอแบบพอมาดูอีกรอบหลายๆรอบแม่งแบบไอ้เหี้ยแม่งดีขึ้นเรื่อยๆเว้ยแม่งสนุกขึ้นเหมือนเรา get อะ
เออแล้วแบบ เออ ยิ่งดูแม่งยิ่งหนุก
เหมือนเราดูแล้วเราเริ่มเข้าใจแล้วเว้ยว่าแบบอ๋อไอ้เหี้ยมึงจะทำท่านี้นี่หว่านะ
เออ อืม เนี่ยแล้วกลายเป็นว่า Doctor Strange เป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดใน MCU ตอนเนี้ย
เหรออ่า
เออ
โอเคโอเค
เพราะแม่งคือคนพยายามเว้ย
เออ
เออเอาตัวละคร
เนี่ย
Marvel แม่งแบบเกือบทุกตัวแม่ง
มันคือนี่เว้ยมันคือเหมือนกับมึงเอาคำว่า ปกติอัจฉริยะสายอัจฉริยะมันจะเป็นแบบไม่แบบขี้เกียจใช่ไหมอัจฉริยะขี้เกียจแล้วมันจะมีสายแบบเหมือนเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นอ่ะไอ้เหี้ยแบบอัจฉริยะกูเกิดมาเก่งเลยแล้วก็แบบไอ้เหี้ยไม่ค่อยฝึกใช่ไหมแล้วก็มีสายแบบไอ้สัตว์กูอ่อนด้วยกูฝึกอย่างเดียวเว้ยใช้ฝึกเขาสู้แม่งจะสู้ได้เองเลยไอ้เหี้ยนี่มึงเอาสองอย่างรวมกัน
เออ เออ เออ
มึงมันเทพเว้ย
<laughs>
<laughs> มึงมันอัจฉริยะแล้วมึงแบบมึงเก่งมึงแบบไอ้เหี้ยมึงขยันด้วยโอ้โห
อ่า ไอ้เหี้ยก็แบบดูอย่าง Iron Man Iron Man มันคือเก่งเก่งแต่เกิดถูกป่ะแม่งโผล่มัน
ใช่ใช่
ก็เก่งเลยแต่นี่คือแบบ มึงฝึกอ่ะคือแบบพอมันไม่รู้อะไรมันก็ฝึกอย่างเป็น Doctor Strange มันก็แบบฝึกเวทมนต์มันก็ฝึกอยู่หลายปีป่ะ
ใช่ ใช่ มันเหมือนอะไรรู้ป่ะเอาจริงๆอ่ะมันเหมือนอะไรรู้ป่ะมันเหมือน
เออ
Doctor Doom เว้ย
เหมือนอะไร
มันเหมือน Doom เว้ยไอ้เหี้ยคือมาคิดเมื่อกี้ว่าแบบ
เหรอ
เพราะว่าเราอ่าน comic มาใช่ป่ะไอ้เหี้ย Doom มันจะทรงๆนี้เลยเว้ย
ยังไงยังไง
Doom แม่งคือทรงเดียวกันกับไอ้เหี้ย Doctor Strange เลยเว้ย
อือฮึ
คือแบบ Doom มันเป็นเหมือนกับว่า นักวิทยาศาสตร์ใช่ป่ะแล้วมึงเป็นจอมเวทด้วยเว้ย
หืม
รู้ป่ะไม่รู้ใช่ไหมไม่ได้อ่าน comic ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้เล่า
คือจริงๆอ่ะใน comic อ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย Doom อ่ะ มันมีปมตรงที่ว่าแม่มันวิญญาณแม่มันติดอยู่ในนรกเว้ย ด้วยเหตุผลเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เว้ย
อ่ะ
มันคือมันผสมกันเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่า
Doctor Doom อ่ะ
อ่า
วิญญาณแม่มันติดอยู่ในนรกเว้ยมันต้องหาวิธีเอาวิญญาณแม่กลับมาเว้ยแม่งก็เลยไปฝึกวิชาจนกลายเป็นจอมเวทเว้ย
อ่าฮะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่ง Fullmetal Alchemist กูเหรอ
คือมันเป็นทั้งโคตรพ่อโคตรแม่จอมเวทแล้วก็โคตรพ่อโคตรแม่นักวิทยาศาสตร์เว้ย ซึ่งเราไม่มั่นใจว่าอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังนะเพราะว่าไม่ได้อ่าน Fantastic Four โบราณเว้ยมาอ่านแบบตอนแบบ
อ่าฮะ
Doom มันเป็น Doom แล้วอ่ะ แต่ว่าแบบถ้าในหนังสืออ่ะใน
อ่า
comic อ่ะ Doctor Doom คูณรู้ว่าเป็นเก่งสองอย่างเว้ยคือมึงเทคโนโลยีมึงเก่งเว้ย อย่างที่สองคือไอ้เหี้ยมึงเป็นโคตรพ่อโคตรแม่จอมเวทเว้ยคือมึงเก่งพอๆกับ
อืม
Doctor Strange อ่ะ
อืม อือฮึ
ก็เลยแบบ แม่งคล้ายๆกันเว้ยมันมีความคล้ายๆกันอยู่
ไอ้เหี้ยด็อกเตอร์สเตรนจ์แม่งคือแบบแม่งคือคนพยายามเหรออย่างไอตอนจบอะดอมามูแม่งวน loop กี่รอบคือแม่งยอมตายแบบไอ้เหี้ยแบบเป็นพันๆเป็นหมื่นๆรอบ
แม่งเลยเพี้ยนไงเฮียแม่งติด
นั่นแหละ
loop บ่อย B ไหม หรือว่าจะให้ C
B B B
เนี่ยแล้วทำไมเรารู้สึกเราชมมากกว่า
B
Civil War อีกวะ
เออเราชมก็ให้ B ไงแล้วก็ขึ้นไปอยู่ใกล้ๆกัน
เนี่ย B มันเยอะแล้วเว้ยต้องตัดต้องเตะเรื่องนึงลงแล้วปัน
B มีอะไรบ้างตอนนี้ B มีอะไรบ้าง
กัปตันอเมริกา Iron Man 3 Winter Soldier
เอากัปตันอเมริกานี่คือภาคแรกปะ
ใช่ ลงเหอะ
เอาภาคแรกลงเอาภาคแรกลงไป
โอเค
เออ
B อ่ะ B เรื่องที่ยังคงอยู่ B ได้อ่ะมี Iron Man 3 Winter Soldier Civil War แล้วก็
อืม
Doctor Strange
อืม
โอเค เรื่องสุดท้ายต่อเรื่องสุดท้าย
โอเค
ไหมหรือว่า
อ่าฮะ
เรื่องสุดท้ายแล้วกัน
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายของ
Guardian of the Galaxy 2
ครึ่งนี้ อ่าฮะ
คือบอกไว้ก่อนเรื่องนี้อาจจะทำให้คนเริ่มเสียงแตกไปเพราะว่าไอ้เฮีย list เนี่ยคือเราจัดตามความชอบของเราเองนะเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่เกี่ยวคนอื่นจะคิดว่าแบบเอ้ยเรื่องอื่นน่าจะอยู่อ่ะโอเคถูกต้องเว้ยมันแล้วแต่คุณเว้ยแต่เนี้ยเราแค่เรายอมจัดของเราด้วยเราคิดว่า
อืม
Guardian of the Galaxy ภาค2ควรอยู่
อืม
A เว้ย
เอ
เราอันเนี้ยเราคิดตรงกันเว้ยอาจจะเถียงกันไม่สนุกเว้ยเรารู้สึกว่า Guardian of the Galaxy 2แม่งสนุกมากๆเว้ย
อ่าฮะ
เรารู้สึกว่า1มัน set up การที่ว่าอย่างภาคแรกอ่ะ Guardian of the Galaxy 1อ่ะมันเป็นเหมือนกับว่าคนไม่รู้จักกันมาทำงานด้วยกันแล้วก็เริ่มเป็นเพื่อนกันใช่ไหม ถูกไหม
อือฮึ
ภาค2มันคือความสัมพันธ์ครอบครัวเว้ยทุกคนมันเป็นครอบครัวแล้วอ่ะเป็นครอบครัวครอบครัวเลยเพราะว่าปมหลักของเรื่องคือครอบครัวเว้ยถูกไหม ไม่ว่าจะเป็น Star-Lord เรื่องพ่อเงี้ยแล้วก็มี Star-Lord เรื่องเมียใช่ไหม Star-Lord เรื่องน้อง Star-Lord กับ
อืม
Rocket Raccoon น่ะ dynamic มันคือพี่กับน้องที่มันทะเลาะกันบ่อยๆเว้ยถูกป่ะแย่งของกันที่อะไรกันแบบเนี้ย
เออเออใช่ใช่
แล้วก็มีพ่อคนเดียวกันเลยก็คือ ไอ้เคียยอนดูเว้ยที่แบบสุดท้ายยอนดูมันก็มา
อืม
bond กับ Rocket ถูกป่ะ
ใช่
แล้วก็ไอ้เฮีย Star-Lord แม่งก็มีพ่อจริงพ่อปลอมไอ้เฮียแล้วก็มีไอ้เฮียแดกเป็นเหมือนกับเป็นลุงโจ๊กอะลุงโจ๊กในยานอะ
อืม <laughs> จบ
แล้วลุงโจ๊กแม่งก็มีลูกเว้ยก็คือไอ้เฮียแมนติสเว้ย แมนติสแม่งก็คือลูกไอ้เฮียแดกเว้ยถูกป่ะ
เออ อ่า
เราเลยคิดว่าไอ้เฮีย
แล้วก็กรูดกรูดก็คือลูก
แล้วก็มีเรื่องพี่น้องไอ้เฮียนี่อีกพี่น้อง ไอ้เฮียเนบูล่ากับมาล่าอีก
กาโมล่า
แล้วก็มีกูที่เป็นลูกอีกลูกของทุกคนในยานอีก
อืม เออ
ถูกป่ะแต่ว่าแม่งเจ๋งเลยหนังแม่งเจ๋งอะ
เออ
ถึงแม้ว่าไอซีนแบบซีนดนตรีอ่ะมันทำได้ไม่ดีเท่าเว้ยแต่ว่ามันไม่สำคัญเว้ยเพราะเรื่องอื่นมันทำได้ดีกว่าเว้ยถูกป่ะไม่ว่าจะเป็นแบบ
อืม
action sequence หรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันจัดหนักจัดเต็มกว่า
อืม
Guardian 1เว้ย
อืม
แล้วก็แบบ ไอ้เรื่องแบบเรื่องดีไซน์เรื่องความอลังการอ่ะแม่งจัดหนักกว่าอีกถูกไหม
อืม
เรารู้สึกชอบมากแล้วเป็นหนึ่งใน moment ที่ชอบมากๆของ MCU เลยคือตอน ตอน Star-Lord สู้กับไอ้เหี้ยพ่อแล้วตอนแม่งเพลงขึ้นอ่ะไอ้เหี้ยแม่งขนลุกเหี้ย
อ๋อ
ตอนแม่ง
ไอ้เหี้ยซูเปอร์แมนเนอะแม่งกลายเป็นซูเปอร์แมน
flashback ตอนแม่ง flashback เห็นภาพแบบครอบครัวแบบไอ้เหี้ยครอบครัวที่แท้จริงมึงคือแบบคนที่มึงอยู่ด้วยเว้ยไม่ใช่แบบไอ้เหี้ยทางสายเลือดอ่ะ
อ่า
แม่งเจ๋งเว้ยแม่งโคตรเจ๋งอ่ะ
<laughs>
นั่นแหละคิดว่า
เหี้ยพูดแล้วอยากกลับไปดูอีกรอบ
เราว่า Guardian 2อ่ะเทพเว้ย ทีเนี้ยมันจะมีประเด็นเว้ยคือเราเห็นตรงกันไม่น่าจะต้องมานั่งเถียงว่าดียังไงอีกแล้วถูกป่ะ
เทพ อ่ะฮะ
มันมีประเด็นเว้ยคือ Guardian 1กับ Guardian 2อ่ะ
อ่า
มันควรจะอยู่ A ทั้งคู่วะ มันต้องมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งลงไปหรือเปล่า
ไว้ก่อนไว้ก่อนว่า เดี๋ยวเราต้องดู
มัน
มันก็ยังเป็น curve โอเคอยู่ป่ะเพราะว่ามันมี
ตอนนี้ยัง shape ยังโอเคอยู่ A 4เรื่อง B 4เรื่อง C 4เรื่องแล้วก็ D 2 F 1
อ่ะฮะ
มันก็ไว้อย่างนี้ไปก่อนนะ
อืม ไว้ก่อนเดี๋ยวมันก็ลงแหละแต่ก็
เราจะจบเฟส2 เลยไหมจะจบเฟส2ของเราไหมเฟส2ของเราเองเนี่ย
เราจบเฟสสองของเราเองตรงนี้ก่อน
โอเคได้ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็รอวิดีโอ
อืม
part 3ครับเราจะมาคุยต่อเรื่อง8เรื่องสุดท้ายของ MCU นะ
แปดเรื่อง อือฮึ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่า ชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับปันฝากงานหน่อยครับ ฝากผลงานหน่อย
ฝากงานครับ เพจ เทพคอนครับ
เทพเจ้าคอนเนตโต้ครับแล้วก็อะไร
ครับ
พอดแคสต์ครับ
แล้วก็พอดแคสต์
พอดแคสต์สุดจับ
พอดแคสต์แม่ดูไร คุยหนังกับแม่
เจ๋งครับเราไปฟังมาแล้วเราว่ามันเจ๋งดีที่แบบ
อ่าฮะ
หนึ่งเลยแม่เป็นคนคุยกับรุ่นแม่อะมันแบบคนคนละรุ่นกันเนี่ยเขามองหนังต่างกับเรายังไงแล้วก็เป็นสายตาของแบบคนที่ไม่ค่อยได้ดูหนังแบบ
อ่า
จริงจังอะดู casual อะเขาว่าเขารู้สึกยังไงเว้ย เราว่าคอนเทนต์สนุกดีครับแล้วก็
อือฮึ
สนใจก็ไปฟังนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะ
ครับ
บ๊ายบาย